การปั่นจักรยานชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเพื่อเยี่ยมชมโบราณสถานได้อย่างใกล้ชิดและซึมซับความเป็นเมืองมรดกโลกตามที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยเป็นมรดกโลกในลำดับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัยเล่าว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยได้รับเลือกเป็นมรดกโลกถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จังหวัดสุโขทัยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวไปทั่วโลกครับนอกจากนี้ทำให้เกิดการพัฒนาและการอนุรักษ์ควบคู่กันไปและต้องทำอย่างมีระบบระเบียบแบบแผนตามมาตรฐานที่องค์กรยูเนสโกกำหนดนับว่าเป็นข้อดีทำให้ทิศทางการพัฒนาการอนุรักษ์นะครับดำเนินไปอย่างถูกต้องตามหลักสากลที่ต้องทำที่สำคัญคือการสร้างให้เกิดชุมชนด้านการท่องเที่ยวกระจายรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ครับ
จะเห็นได้ว่าการที่เรามีมรดกโลกนะครับอยู่ในจังหวัดของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยเป็นเรียกว่าเป็นแหล่งดึงดูดหลักเลยนะครับที่ทำให้เวลาผู้คนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนึกถึงนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่จะเป็นตัวส่งต่อนะครับนักท่องเที่ยวไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเลยในเรื่องของการช่วยเราในเรื่องของการกระจายรายได้นะครับแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่าจังหวัดสุโขทัยมีแผนยุทธศาสตร์และแผนการพัฒนาส่งเสริมให้การเป็นเมืองมรดกโลกไปสู่การท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ทั้งจัดประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยก็ได้รับการยกย่องทั้งในระดับเอเชียและระดับโลกช่วงการจัดงาน สิบ วันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ สามแสน คนสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านบาท นอกจากนี้ครับตลอดทั้งปีก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติเข้ามาในพื้นที่มาเยี่ยมชมเมืองประวัติศาสตร์และความเป็นมรดกโลก
ความเป็นภาคภูมิใจของ ชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับ มันสะท้อนเห็นถึงความเป็นอดีตของ ความเป็นราชอาณาจักรของจังหวัดสุโขทัยเราในในอดีตนะครับที่ที่ผ่านมา และที่สำคัญคือมันส่งถึง การแสดงออกถึง วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับที่สืบทอดต่อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ก็มีต้นกำเนิดหรือความคิดที่มาจาก ในความเป็น ราชอาณาจักรแห่งแรกของจังหวัด ของประเทศไทยเรานะครับ
เมืองโบราณสุโขทัยและเมืองบริวารเป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาผลงานอันล้ำเลิศทางสถาปัตยกรรมไทยยุคแรกซึ่งรุ่งเรืองในอดีตนะครับแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและก็ประวัติศาสตร์ของการก่อตั้งประเทศเพราะเป็นที่ตั้งของทั้งพระราชวังศาสนสถานและโบราณสถานที่กระจายอยู่ทั้งภายในและภายนอกกำแพงเมืองนับได้เกือบ สองร้อย แห่งครับ